อาเซียนทำงานร่วมกันมานาน4 ทศวรรษแล้ว และจะทำงานร่วมกันต่อไป แต่ในทศวรรษที่ 5 นี้ อาเซียนเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ อาเซียนโฉมใหม่ อาเซียนของพลเมืองรุ่นใหม่ ที่สานต่อความฝันของรัฐบุรุษผู้ก่อตั้งอาเซียน มาเมื่อปีคริสตศักราช 1967 หรือพุทธศักราช 2510
Last night in 2013. The first woman tell you about.
Emerging problems in agriculture.
อาเซียนเคยทำงานโดยอาศัยกระบวนการประชุมระหว่างผู้นำรัฐบาลของรัฐสมาชิก หรือการประชุมหารือระหว่างข้าราชการและเจ้าหน้าที่ระดับสูง แล้วให้ระบบราชการของแต่ละประเทศทำงานสานต่อไปตามระบบ
Have to be behind us. In order to ASEAN will continue to process.
อาเซียนตกลงกันว่าจะต้องปรับเปลี่ยนการทำงาน ให้เป็นระบบมากขึ้น โดยให้มีกฎบัตรเสมือนรัฐธรรมนูญกลางของอาเซียน กำหนดกรอบ กระบวนการและวิธีทำงานของอาเซียนอย่างชัดเจนแน่นอน ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ เลขาธิการอาเซียนคนที่ 12 ทำงานให้อาเซียนมาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2551 และจะทำต่อไปจนครบวาระ 5 ปี วันสุดท้ายของปี 2555
Senior citizens of ASEAN who refuse.
ทำงานของท่านเองซึ่งก็ทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ย แล้วก็มีการประชุม
And this is the period where you lay the foundation, because the charter has just been agreed upon, signed, waiting to be fully ratified before it goes into full implementation. So what we are doing now in the next 5 years is the first 5 years of the Secretariat under the new ASEAN.
เมื่อ 24 ปีก่อนหน้านี้ พระท่านแผนวรรณเมธี คือคนไทยคนแรกที่ได้รับตำแหน่งเลขาธิการอาเซียน ท่านเป็นเลขาธิการอาเซียนคนที่ 6
อาเซียนมีลักษณะที่ว่ามันเป็นการที่ค่อยๆเติบโต อาเซียนนี่เราอยู่ด้วยกันนะด้วยการที่ ผ่อนสั้นผ่อนยาวกันไม่มีใครพยายามที่จะไป บังคับนะฮะหรือบีบให้ทำในทิศทางใดที่ต้องการ นะฮะ เพราะฉะนั้นที่นี่อยู่กันมายืดนะ มีบางเรื่องนะฮะที่สามารถทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ในตอนนี้นะฮะก็รอกันต่อไปคือมันถึงดูช้านะแต่ว่ามันหนักแน่น
ศูนย์กลางการทำงานของเลขาธิการอาเซียนอยู่ที่อาคารหลังนี้ สำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งอยู่ณกรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย รัฐบาลอินโดนีเซียจัดหาและสร้างอาคารสถานที่ให้กับเลขาธิการอาเซียนและบรรดาเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงาน หลากหลายเชื้อชาติและสัญชาติ จากประชาชนพลเมืองของ 10 รัฐสมาชิกอาเซียน ที่ได้รับการเลือกสรรแล้วว่าพร้อมที่จะมาขับเคลื่อนองคาพยพอันยิ่งใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่งคั่ง มั่นคง และสันติสุข ให้อาเซียนทั้ง 10 ชาติสร้างสังคมที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน อัตลักษณ์เดียวกัน หลอมรวมเป็นประชาคมเดียวกัน ประชาคมอาเซียน
I think the fact that it gives ASEAN and the ASEAN Secretariat the what they call legal personality. In other words, it will have its own ability to engage with the world, to initiate certain policy directions, and to coordinate more effectively with all the ASEAN governments in order to interact with the world more than before. Before, as I said, the Secretariat was just the post office for ASEAN. One country, one government, one leader wishes to initiate one thing. It's the job of the ASEAN Secretariat to deliver that message back and forth among the 10 members.
สำนักเลขาธิการอาเซียนเลขที่ 70A ถนนสิสิงคมังคราชา กรุงจาการ์ตา คือที่ทำงานประจำของเลขาธิการอาเซียน เจ้าหน้าที่และพนักงานประจำ เป็นสำนักงานใหญ่ สำนักงานกลาง บริหารจัดการกิจกรรมทั้งหลายของอาเซียน คู่ขนานไปกับกิจกรรมที่ประเทศสมาชิกแต่ละประเทศจะจัดขึ้น
From now onward, the Secretariat will be empowered, will be strengthened, will be given resources to become much, much more active and contributing into the process of policy formulation, decisions, collective decisions by the leaders. So it will be given much more responsibility and more mandate. I think that is exciting.
กฎบัตรอาเซียนบัญญัติว่า ให้เลขาธิการอาเซียนได้รับการแต่งตั้งโดยที่ประชุมสุดยอดอาเซียน โดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีที่ไม่สามารถต่ออายุได้และให้ได้รับการเลือกจากคนชาติของรัฐสมาชิกอาเซียนบนพื้นฐานของการหมุนเวียนตามลำดับตัวอักษร โดยคำนึงตามสมควรถึงความซื่อสัตย์สุจริตความสามารถรวมถึงประสบการณ์ทางวิชาชีพและความเท่าเทียมกันทางเพศ
We contribute back to the reform. Conrad Rene, because Conrad began early this year. The last victim is a concept to open up more opportunities for these countries have constituted a
เลขาธิการอาเซียนเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของอาเซียน ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกสอดส่องดูแลความคืบหน้าในงานด้านต่างๆของอาเซียน และเสนอรายงานประจำปีต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียน เข้าร่วมประชุมต่างๆที่เป็นกิจกรรมสำคัญของอาเซียน เสนอแนะความคิดเห็นของอาเซียนและเข้าร่วมประชุมกับภาคีภายนอกตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่ออาเซียนมีรัฐสมาชิก10ประเทศ มีประเทศคู่เจรจาหลักอีก11ประเทศ และมิตรประเทศอื่นอีกทั่วโลก งานของอาเซียนมีมากมายตลอด24ชั่วโมงตลอดปี จนเลขาธิการอาเซียนแทบจะไม่มีเวลาอยู่ที่สำนักงานใหญ่หรือสำนักเลขาธิการอาเซียนมากนัก บ้านพักของเลขาธิการอาเซียนที่รัฐบาลอินโดนีเซียจัดให้เป็นอภินันทนาการ แทบจะไม่ค่อยได้ต้อนรับตัวเลขาธิการอาเซียนผู้เป็นเจ้าของบ้านเลย
It's exciting in the sense that you can drive the organization in a direction that you see fit and best for the 10 countries, for the 567 million people. So you have a big space, you have a rather big stage to work on and And to interact with the world on behalf of the 10 countries. That's very, very big responsibility.
ผมภูมิใจ ในตัวดร.สุรินทร์พิศสุวรรณที่เป็นคนไทย ไม่ใช่ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่หมายความงั้น แต่ฐานะคนไทย และบทบาทของดร.สุรินทร์ในอดีตที่ผ่านมามีบทบาทที่ดี ภาพพจน์ดีมากเพราะฉะนั้นผมจึงภูมิใจในฐานะคนไทยว่าเขาเป็นคนไทยคนที่สองมาเป็นเลขาธิการอาเซียน
ใน charter หรือที่เรียกว่ากฎบัตร ของอาเซียนอันนี้เนี่ย ทำให้เลขาธิการเนี่ยมีอำนาจ มีหน้าที่ในการที่จะติดตามประเมินผลว่าที่ตกลงกันแล้ว ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ย ได้ทำหรือยัง แล้วก็ต้องถือว่าอาเซียนโชคดี ที่เราได้คนไทย อย่างท่านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ย ไปเป็นเลขาธิการอาเซียน ที่ผมบอกว่าโชคดีเนี่ยเพราะว่าท่านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยไม่ใช่เป็น นักวิชาการธรรมดา ผ่านการเลือกตั้งจากประชาชนมาก็รู้ว่าประชาชนชาวบ้านเขาคิดยังไง แล้วก็รู้ด้วยว่า ระบบการเมืองการปกครองของไทยเนี่ยซึ่งก็คงไม่ได้แตกต่างจากประเทศที่เป็นอาเซียนนักในแง่ของ ความที่มั่นคงไม่มั่นคงแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงถือว่าอาเซียน โชคดี ที่ได้คนเก่งคนดีและคนที่รู้ประชาชนเหมือนดังที่ ท่านดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ
เลขาธิการอาเซียนมีสถานภาพของตำแหน่งเทียบเท่ารัฐมนตรี มีรองเลขาธิการช่วยงาน4คนเทียบตำแหน่งเท่ารัฐมนตรีช่วยว่าการ ทั้ง4คนจะต้องมาจาก4รัฐสมาชิกที่แตกต่างกัน รองเลขาธิการอาเซียน2คนเลือกจากรัฐสมาชิกหมุนตามลำดับอักษรชื่อประเทศ อยู่ในตำแหน่ง3ปีโดยไม่สามารถต่ออายุได้ รองเลขาธิการอาเซียนอีก2คนมีวาระ3ปีแต่ต่ออายุได้อีก3ปี โดยคัดเลือกแบบเปิดกว้างบนพื้นฐานของความรู้ความสามารถ ไม่ต้องจำกัดสัญชาติหรือหมุนเวียนตำแหน่งไปตามลำดับชื่อประเทศ ปัจจุบันอาเซียนแต่งตั้งรองเลขาธิการแล้ว3คน ดร.เสืองรัชวีอดีตอธิบดีกรมอาเซียนของกัมพูชาเป็นรองเลขาธิการอาเซียนเริ่มเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2006 นายปุชปานาธานสุนทรัม
In a sense,
ชาวสิงคโปร์
the plan that
อดีตเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำสำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งแต่ปี 1996 เป็นรองเลขาธิการอาเซียนรับผิดชอบงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเริ่มงานเดือนมกราคมปี 2009 สายคเนศรีสุวงศ์อดีตอธิบดีกรมอาเซียนและเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศลาว เป็นรองเลขาธิการอาเซียนด้านประชาคมการเมืองและความมั่นคงเริ่มรับตำแหน่งเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009
Political and security areas are one of the important areas of ASEAN cooperation. Under these areas, there are some sensitive areas where we, as ASEAN, you know that we have 10 member states in ASEAN, and we are quite diverse in terms of political system. Some members are different from others. Economic level of development also different, religious and so on. That is why ASEAN has come a long way. Now we have charter, and there are still some sensitive areas where we have to make sure that we nurture and we move forward gradually. For example, yesterday, ASEAN foreign ministers endorsed for adopted the terms of reference of human rights body of ASEAN. So this one is one of the areas where I think it has to be worked out very carefully, because we still have differences and different views. But the decision that foreign ministers made yesterday to adopt this has been a very big step forward. It means that member states are now moving forward to ensure that the cooperation in this particular area will ensure the ASEAN community building as well.
ส่วนพนักงานและเจ้าหน้าที่ประจำระดับต่างๆเป็นตำแหน่งงานที่เปิดกว้างโดยการรับสมัครจากพลเมืองอาเซียนทั่วภูมิภาค ที่สำนักเลขาธิการอาเซียนจึงมีคนทำงานที่มาจากหลายๆประเทศสมาชิกตามความรู้ความสามารถและตำแหน่งงาน
ในองค์กรนี้มีแค่ 3 ตำแหน่งที่ว่า ไม่ได้เปิดทั่วไปนะก็คือท่านเลขาและรองเลขา2คนแต่งตั้งโดยประเทศที่เหลือนี่ก็เปิดทั่วไป background ผมนี่ด้านเกษตรประมงก็มาดูแลเรื่องความร่วมมือด้านเกษตร ตำแหน่งทั้งหมดก็เปิดทั่วไป แต่พูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยโดยจริงๆเนี่ยก็พยายามจะ maintain ให้มีความใกล้เคียงกันสมดุลกัน
I started here in '93 as an assistant director of the unit that handles environment and science and technology. Then after 3 years, I was promoted and asked to head this particular bureau. At that time, this bureau was brand new, I mean, newly established. There are stories here, very nice stories about people who started from the very low rank and now has become a director.
Or assistant director. There are now, for instance, cases of locally recruited staff who has become professional staff. So there is an opportunity for career development if one actually works professionally well. I think you can say that this particular position is the highest position a professional can be at,
In the Secretariat.
because in the Secretariat, because above me, I report to the Deputy Secretary General, who is in charge of my bureau. As you know, two deputies, Secretary General and the Secretary General, are politically appointed. So I'm lucky to be in this position.
How long have you been working here?
Well, I've been working here for 15 years now.
15 years, and many more years to go.
Yes, I hope so. <laughs> Yes, yes.
So without you, things are not running smoothly, I
That's not true also, Khun Somkiat.
guess.
I have a very good complement of staff with me. I'm sure that even without me, the bureau can still run.
กฎบัตรอาเซียนบอกว่า ให้เลขาธิการอาเซียนและพนักงานยึดมั่นในมาตรฐานสูงสุดของความซื่อสัตย์สุจริต ความมีประสิทธิภาพ และความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของตน
ก็ช่วย ร่วมความร่วมมือด้านการอาหารเกษตรแล้วก็ป่าไม้ ระหว่าง10รัฐบาลในภูมิภาคนี้ อย่างเช่นปัญหาหลักๆตอนนี้ที่เรา กำลัง address อยู่ก็เรื่อง food crisis ที่ว่านี้เรื่องปัญหาอาหารราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยในอดีตปัญหา 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เรื่องหวัดนกที่เกิดในไก่อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องหลักๆอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบโดยรวมๆด้านป่าไม้ ก็เรื่องความร่วมมือ ที่จะทำให้ป่าไม้อยู่อย่างยั่งยืนยังไง แล้วก็อาจจะ ช่วยกันดูว่าจะแก้ปัญหาเรื่องอย่างการค้าสัตว์ ป่าที่ไม่ถูกต้องหรือไม้ที่ตัดมาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายนี่จะร่วมมือกันยังไงเพราะว่าเป็นปัญหาที่จะต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นหลักนะฮะที่ จะมาสู่ในระดับภูมิภาคที่จะต้องแก้ปัญหาร่วมกันในส่วนของอาเซียน Secretariat เราก็จะเสนอแนะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะร่วมมือกันในลักษณะไหนอย่างไรมี commitment อะไรบ้างในขณะเดียวกันบางครั้ง ประเทศสมาชิกเขาก็เห็นว่าเรื่องเดียวนี้น่าสนใจเขาก็เสนอมาแล้วก็ให้อาเซียน Secretariat เนี่ยฝ่ายเลขาไปลองช่วยคิดในรายละเอียดอันนี้ก็มี
My previous supervisor, when I was assistant director for Science and Technology and Environment, my supervisor then, who was the director of the bureau, actually, because of his political connection, Became appointed as the Secretary for Science and Technology in the government of the Philippines. So he became a minister, actually, after leaving the Secretariat, immediately leaving the Secretariat. So there is an opportunity <laughs> to use your experience here to benefit your political life. I'm quite happy, yes. I'm here for ASEAN. I mean, I did my dissertation on ASEAN when I took my master's degree, but I never thought at then that I would be working here. So it's a very nice coincidence that I was offered this job here in the Secretariat, which I
I was lucky in the sense that during my 5 years as Secretary General from 2003 to end of last year, 2007, our leadership in ASEAN was very focused on how do we make our organization more effective in order to compete with the bigger economies like China, India, and to deal with what we call the international challenges. We have globalization, we have unfinished negotiation at the WTO under the Doha round. We also have a lot of interest by the big powers outside of our region looking at Southeast Asia. So we have to manage all this. And our leadership feel that they must take charge and map out suitable strategy and action. In the 5 years I was Secretary General, my key role really was to make sure that whatever our leadership wish to discuss, we prepare our officials and our experts to present whatever position papers, to present whatever options and basically a clear picture of the situation. And then once our leaders concluded their discussion, we ensure that the follow-up actions are properly taken. We work with all the 10 countries to make sure that what we have to implement following our leaders' decision were all implemented.
งบประมาณและการเงินสำหรับสำนักเลขาธิการอาเซียนมาจากค่าบำรุงประจำปีจากรัฐสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ ประเทศละเท่าๆกัน
And all along, Thailand has been a part and parcel of this very positive process.
It is in the charter that the Secretariat and the Secretary General will be given bigger mandate, larger responsibility. And the good news is it also says it will be given resources <laughs> enough to fulfill its, I mean, the Secretariat. We are talking with the host country, Indonesia, that we may need to expand the building or the area. And every leader of ASEAN I have met so far has certainly given full support and full encouragement. We want you to succeed. We want ASEAN to succeed. We know that you need resources, more resources, and we are committed to help. So far it has been quite encouraging.
Certainly under the new ASEAN Charter, ASEAN Secretariat will be strengthened. In terms of personnel, perhaps it has to be doubled, and for that matter, need larger space.